วู้ดดี้ส่งโรงพยาบาลด่วนแฟนคลับเป็นห่วง เรียกว่าเป็นพิธีกรอีกคนหนึ่งในวงการบันเทิงที่สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ชมได้ตลอด และถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถสำหรับวู้ดดี้วุฒิธรมิลินทจินดา ซึ่งล่าสุดวู้ดดี้ป่วยหนักจนต้องเข้า admit แบบด่วนๆที่โรงพยาบาล แต่ก็ไม่วายทำให้แฟนๆมีรอยยิ้มได้ โดยเจ้าตัวได้โพสต์คลิปวิดีโอลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เผยให้เห็นว่าวู้ดดี้กำลังสวมใส่ชุดคนป่วยอยู่ที่เตียงในโรงพยาบาล ซึ่งที่แขนมีการเจาะเลือดหรือให้น้ำเกลือไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยหน้าตาของวู้ดดี้ค่อนข้างจะอิดโรยไม่น้อย ซึ่งอย่างไรก็ตามคลิปนี้วู้ดดี้ได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า แค่อยากอ้อนคุณแฟนแหละ พร้อมแท็กไปที่โอ๊ตอัครพล แฟนหนุ่มสุดหล่อ และข้อความอวยสุดพลังว่า ดูแลดีที่สุด ต่อท้ายด้วยอิโมจิรูปหัวใจสีแดงรัวๆ ซึ่งอีกฝ่ายก็โพสต์คลิปเดียวกัน แคปชั่นเดียวกัน ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยเช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าใครที่ได้ดูคลิป แทบจะหลุดโฟกัสเรื่องห่วงอาการป่วยของวู้ดดี้ไปเลย เพราะคลิปนี้หวานสุดๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ